โต้ เดี๋ยวเฮามาผ่อน้องกวางกิ๋นลำ ช่วงนี้บ่ได้กิ๋นข้าวละ มาขายไส้ย่างอยู่ข้างถนนนี่ เดี๋ยวผ่อเขาขายของก่อน เอ้ย นี่หยังนะ
ปิ้งไส้
ปิ้งไส้ เปิดร้านใหม่อะ เอ้ย เด้อ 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 เอ้า ได้ นี่หยังนะ
ไส้ ไส้
เอ้ย จ้ะ
ไส้ย่างไหมจ๊ะ
เอ้า เนี่ย เลย แบรนด์หยัง แบรนด์หยัง
ป่ะไส้ย่าง
ป่ะไส้ย่าง ป่ะไส้ย่าง ไม้ 5 บาท ป่ะ ปิ้งป้อมวันไหวนะ เอ้ย ฮะ
ถุงก็มีขายเนอะ
เป๋นถุง
ส่งได้ทั่วประเทศไทย
เออ เดี๋ยวก็ว่ากั๋น เออ เดี๋ยวก็ว่ากั๋น
เดี๋ยวก็ว่ากั๋นเนาะ
เนาะ ปิ้งป้อมแป้แล้วแม่ก้านะ ไฟไหม้แล้วนะ มุ่งๆ นั่น อ๋อ โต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  แล้วอันนี้มันต่อพญานาคอะ <laughs> โอ้ บ่ได้ลงติ๊กต็อกจัดเมินนะ ก็ว่าหายไปไหน มาปิ้งไส้อยู่นี่นะ เออ
ปลาเผากับหางหมูก็ขายอยู่นะเจ้า
โอ้ โคตรบุญ <laughs> นี่นะครับ ขายอยู่ตี้ตางเข้า MJ นะครับผม นี่ถ้ามาถึงปุ๊บ อยู่ข้างถนนนี่เลย นี่นะครับ จอดรถเอิ้นก็ได้ ได้ทู <laughs> ไอ้ ต่อ
เอากล่องนี้ก่อนเนาะ กล่องนี่จ้วยเหลือสิงโตตอนตี้เขาตกงานหลังตรุษจีนครับ ก็เลยว่าเอามาใส่ควันไปก่อน
<laughs> ว่าไปเลยบ้านี่
ไม่ใช่สิงโตกับมังกรเนาะ เชิดสิงโต
ต่อ ไม้ 5 บาทเนาะ
ไม้ 5 บาทครับ 10 ไม้บ่เกยพอครับ เกี่ยวล้ำเหรอ ได้น้อย
โอ้
มาแนะนำ เอา
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด
ไหน เอาก๊อกน้ำจิ้มมาหื้อผ่อลอ ซีฟู้ดจะได้ งุด มันก็งุดงุดก่อ ไม้ 5 บาท 5 บาท นี่ตี้ดูดควันเนาะ โอ้ ต้องได้กิ๋นข้าวอะเนาะ เดียวเนาะ ปิ้งไส้เนี่ยเนาะ
หอมหมดแล้วเนี่ย
ดู <laughs> ก็กิ๋นไส้ก็ลำเหรอ นี่นะครับ ฝากตัวนะครับผม ป่ะ ไส้ย่าง ไม้ละ 5 บาท แม่จันเชียงรายนะครับ บาย กวางกิ๋นลำ
ไส้ย่างไหมครับ
ไปเนอะ ปิ้งป้อมหวั่นไหวได้